ผู้ใหญ่มักจะเป็นห่วงนะครับ เมื่อเห็นเด็กๆเล่นอุปกรณ์ไอที เพราะคิดว่าเด็กๆเล่นเกม แต่ในความเป็นจริง โปรแกรมดีๆในเครื่องโทรศัพท์หรือโน้ตบุ๊ก อย่างโปรแกรมตัดต่อหรืออัดเสียง สามารถนำมาสร้างสรรค์กิจกรรมต่างๆได้มากมาย อย่างรายงานข่าวที่ผมทำ ก็ใช้เพียงโทรศัพท์เครื่องเล็กๆเท่าฝ่ามือในการผลิตรายงาน
ดีนะครับที่เดี๋ยวนี้มีช็อปแบบนี้ที่เด็กๆได้มีโอกาสที่ได้เข้ามาเล่นด้วยเครื่องพวกนี้
เด็กสมัยนี้โชคดีจริงๆเลยครับ ที่มีช็อปเทคโนโลยีเหล่านี้ สมัยผมเด็กๆเนี่ยคงไม่มีหรอกครับ ผมว่าพ่อแม่หรือว่าคุณปู่คุณย่านะครับ หากเห็นหลานเล่นอยู่อย่างนี้นะครับ อย่าคิดอย่างเดียวเลยครับว่าในโทรศัพท์เนี่ยจะมีแค่เกม เราต้องได้รู้ครับว่าเนื้อหาข้างในโทรศัพท์เนี่ยมีอะไรบ้าง
น้องๆเล่นกันสนุกนะครับ แต่พ่อแม่ต้องไม่ลืมว่าลูกๆจะได้เรียนรู้อะไรจากเครื่องมือเหล่านี้